เฮินหวานขอเสินปู่จานนิมนต์ตู่เจ้า ปันสินปันปอนสุธรรมพาเจ้าคือเจ้าเฮินนี้อยู่ดีกินหวานหวานขอเสินป่อหลวงแม่หลวงนายบ้านก็เสี่ยวตั้งหลายที่อยู่ในบ้านมากินมาอุ่นลิ้นมวนจอมกัน ขึ้นหอใหม่เฮินหวานขอเสินปีนานหมู่จุมจีน้อยเบาเบาสาวสาวมากินมาดอยเจ้าเฮินนี้อือมวนเยี่ยมใจ ขอเสินตั้งหลายหมู่จุมปีน้องอันอยู่ที่ไกลและอยู่ที่ไกล มาขับมาฟ้อนลำวงจอมกัน เสยเสยเสยหมูจุ้งไข่เมาก้อยมากินเหล้าหมูไข่กินข้าวกินเปื่อวางโหนาสาจีนสาปาโดนไฟมาคือโทพักนานา ขอจนกันมา กินมวนสาเสินขึ้นเฮินใหม่ ขึ้นหอใหม่เฮินหวานขอเสินปีนานหมู่จุมจีน้อยเบาเบาสาวสาวมากินมาดอยเจ้าเฮินนี้อือมวนเยี่ยมใจ ขอเสินตั้งหลายหมู่จุมปีน้องอันอยู่ที่ไกลและอยู่ที่ไกล มาขับมาฟ้อนลำวงจอมกัน เสยเสยเสยหมูจุ้งไข่เมาก้อยมากินเหล้าหมูไข่กินข้าวกินเปื่อวางโหนาสาจีนสาปาโดนไฟมาคือโทพักนานา ขอจนกันมา กินมวนสาเสินขึ้นเฮินใหม่ เสยเสยเสยหมูจุ้งไข่เมาก้อยมากินเหล้าหมูไข่กินข้าวกินเปื่อวางโหนาสาจีนสาปาโดนไฟมาคือโทพักนานา ขอจนกันมา กินมวนสาเสินขึ้นเฮินใหม่
อันนั้นนี่นะ อันนี้เขาถามถึง เขาถามนี่นะ
จีน่ะ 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 แล้วต้องจีน่ะ แต่ได้
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mātena sampatiṭṭhāya vā nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ.
โอ้ยาวลงปัดป๊อปป๊อปเลย ยกขนมเลย ไปป๊อป
เออ เอายับก็ยับมาเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ดำมือดำดำมือดำมือ
ปัน
ดำ
ก็
อะไรอ่ะ เรื่องนี้ ขึ้นไหม